อยู่นี่ครับ <laughs> ตาไก่เห็นหัวกดกูดอยู่นะครับเห็นบ่ครับ
ลงเทิน
ตาไก่หัวกดกูด
เนี่ย
พ่ออยู่มากกวนแหละ
ฮะ
โอ้ปอไปไหนพ่อ
คือแผลสมอง
เธอน่าไปตั้งไว้คุณน่ะ
กูตั้งขี้ดินหมด
มื้อนี้
น่ะต้นไม้นะ
มาหว่านปลาหม้องเก่านี่แหละครับ แต่ว่ามันน้ำมันอยากนิ่งจักหน่อยมันบ่ไหลคือมื้อนั้นบ่รู้ว่าสิได้บ่ มื้อนั้นมาได้หลายคัก
ตั้งไว้นี่หมาตั้งไว้
มื้อนี้
นี่นะมาตั้ง
สิถือว่าเดี๋ยวผมสิลองลงหว่านเบิ่ง เบิ่งฝั่งนี้ครับ น้ำมันลงแรงมื้อนั้นบ่ลงแรงปานนี้ เดี๋ยวสิลองหว่านเบิ่งว่ามันสิ ไหลคือมื้อนั้นบ่
พ่อไปพ่อ พ่อ ไม่ได้ พ่อโอ้ยเอ๊ะ
ไม่สะพานเก่า
ว่าอย่างล่ะ อ้าวโอ้นี่ จะได้ไหม
ไม่สะพานเก่าไม่สะพานเก่า
บักนี่มันมั่ว บักมั่ว บักมั่วมึงหาแก้วมาเนี่ย
อืม เนี่ย ตั้งไหม คุณน่ะวิสาเด้
บ้าจริง
เอ้า
มันสิเรื่องของผม
แล้วยังไงนี่แม่ขามันอยู่หม้องนี้ไหม นี่แม่ดินของมัน
ฮะ มึงได้
นี่แม่ น้องมันก็หันไปพุ่นติแล้วมันก็ยืนวานพุ่น ก็เห็นคนวาน
เอาคนเห็นวิวกว้าง
นั่นนี่ป้าคือตัว
มีขวดเปล่าบ่เบิดอยู่หั่น
อันนี้ อันนี้เปิดเป่า
อู้สกปรกเลย
คือพกก็ได้เด้อนี่ก็ตัดแล้วก็แล้ว
เอาไปไหน
จำรถ
แหมาเด้
เอาเพื่อเจ้า
ดึกก่อนลงน้ำ
เป็นกะทิจะทัดไหมเพราะมันหมาน
นี่เอาตรง
เบิดไอ้ขวดน้ำมันได้เบิด
นี่ โอ้ยอย่าสติกกูหน่อยยิงนกสติก
นกคือกระแตน่ะ
นก นกกระเต้น
เออที่จะได้นะ เดี๋ยวต้องเซ็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมจะได้หามันหมาน
เนาะ
แถววิถีชาวบ้านของเขาเขาเฮ็ดจังซี่ครับ หาได้หลายๆเด้อ สัปดาห์ โอ้มันนี่มันนี่เล่นเหล้าซีเด้อเฮา
ดำรถ
เบิดน้ำมาดิ
เป็นอย่าง
เออละมา ถึงก็กินเหล้าก็ตึบนะ
เตะกองโงยตบ ยี่มาให้หยังกู <laughs> บ่นี่ แต่มันแต่มันกินได้แต่มันบ่ถึงฮอดนี่ดอกมันไปเต็กในรถแล้วนี่
โอ้รถเสย
เจ้า
ก่อนลงน้ำครับ เปิดหัวคิวก่อน เส้นเจ้าที่เจ้าทาง
บ่มันหมาน
ต้นแต่แม่นน้อยๆเอาไว้เป็นลมเหมือนนั่นเป็นคนทำเรือบ้าน
นั่งจมยังอยู่นี่
ต้นใหม่มันดีอยู่ตอนนี้
หลุนแผนกหลุนอย่างมาหลายๆคนมานั่งเบิ่งบ่
ตกคอลุกไหม
เออมันเปิดก่อนไหมเปิดฉากโจมตีก่อน
แต่ละคนมาสมองอีหลีว่ะ
เปิดฉากโจมตีก่อน
ไม่ว่าสิลงมาเบิ้งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมากับเข้ามา
โอ้ย สมองนี่ เรื่องสมองนี่คักเนาะ เฮามันอยากขาดแน่มัน มันถึกน้ำกรดเลยน้ำกรดมันเหี่ยใส่ในรถมัน
ส่วนนกวัดนกว่านกงามไว้นกสีเขียวเนี่ย
โอ้ย
นกแก้ว
หือแก้วใส่มี
โอ้นกขมิ้น
ตั้งบอกว่า
ห้องต้นน้อยห้องดังเถอะ
เดี๋ยวผมสิแหกหมานให้เบิ่งนะครับอุ้ยดึงหน่อยซุ่มนี่เล่นแหขาดหมดแล้ววะ
อ่ะเสียหน่อยสิ
บ้านคน
มีบ้านเขาหมดเลย
อืม
มันเขาไปไหนบ้านไปไป
นี่ทางเข้าบ้าน
นี่วะ
อันนี้
ย่างเขาไปเนี่ยป้าเนี่ย
โอ้สิต้มบักเลิกนึงเว้ย แม่นบ่ล่ะ
<laughs>
โอ้ดูแท้
บ่คือต้มมันเฮาเด้
นี่
โอ้ยอะไรกับมันเตะ
แตกตามนี่แต่ว่าจะแตกทุ่งไหน โอ้ยใหม่หาเลย ไม่อย่างเงี้ย ถืออยู่วะ
บอกก็บอก
ติดใหม่แท้ ติดใหม่ มันถืออยู่แต่ว่ามันติดใหม่
อ่ะกูเอาแนวใส่ลงไปนำ
ติดหลายเบิร์ดลงมาแม่
เอาไปยังสิ สิไปย้อนย้อนไปอ่ะ
เหี้ย
เออย้อนไปย้อนเดียวที่เขียวเขาแล้ว
ไป
ที่เขียว
หมูป่า
ที่เห็นว่าออกถิ่นมั้งอย่างเขาจะใส่ไปแล้วนะ
ตึ๊บ
เขาโยนเสือกไปหยังหม้องน่ะ
โอ้โอ้โอ้ไป
โอ้ยว่าย้อนไปหนีเนาะย้อนไปใกล้
พูนถุง โยนไปเฮ็ดหยัง
จะลง
อ้าวครับ
เดี๋ยวยังจะสูบเลย
มา เอาปะปะพ่อครับพ่อ
ไปรถไปรถไป
สิไปล้างน้ำหม้องใดบัด
พี่แฝดนี่จะนั่งผากเลย
นี่หลังมีเป็นน้ำหอยหลัง เนี่ยข้างคลองหมดเลย
มันบ่อยากไงวะมันมันน้ำบ่ไหล
บอกกับซ้ำนี่ละป้านี่นะ
มันน้อยอยู่นะ เก็บเถิดมันสิลง
ขอใส่เกงในมาเรื่องหลวงพ่อ
แต่พี่นี่หลังนี่ดิ
เห็นอยู่บ่ปลาน่ะ อ่ะคือปลาดุก
เดี๋ยว ไหนพ่อ
อีโต้ ฮะ
มันขึ้นจากโคกมาได้ไม่เห็นพอดี
เท่
บอกเอาแยงไปลงโยนมาต้นโยนเอาแยงลงไปดีกว่า
เท่เท่
โยนน่ะอย่าง
ว่าสิบ่เก็บบ่หยังเลยบ่ผ่าแต่ ยางเบิ่งพื้นที่ให้บ่
เนี่ยลงไปเนี่ย
สามชั่วโมงเลย เบิ่งสิปากขี้ต้มใส่ก่อนเด้อ
มันไปยังตีหน่อยไปหน่อยนี่ปลาเนี่ยก็ประมาณรถตีหน่อย
มันอีนี้มัน น้ำมันบ่ไหลน้ำมันลงแห้งโคตร
ปวดต้นอ่ะเองก็หลอกเราอยู่คน ปลาซิวหน่อยอ่ะ โยมยังไกล
เราบ่ต้องแวะ
มันถือร้ายไปหมดเลยหน่อย ร้ายครับ
โอ้ย มันหน่อยนี่เครื่องโล่มดิ
เดี๋ยวข้างหลัง
ยูวีเราเฮ็ดนางจมน้ำ นางจมไปน้ำไอ้แวะไปน้ำ
แม่ยังไปห้องกันล่างๆตายแดดแล้ว ด้วยด้วยนี่
เห็นไหมเก็บเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวมันสินี่ไหม มันสิหายไหม
บ่โยนขึ้นมายังบ่ยังไปเก็บข้างล่างรถ
มันยากคนเขาไอ้นี่แหม่
โอ้ผมมีมันบ้าแล้ว บ่ปานนี้บ่ปานนี้บ่แซ่บบ่
หน่อยนึงเว้ย
เก็บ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  ยืนเบิ่งดอก
นี่เบิ่งกล้องสิบห้าสิบห้านาทีแล้วปิดแล้วก็ถ่ายใหม่นะ
กระทะใกล้ผิดด้วย
แค่ตัวสมองเขา ตัวใหญ่ตัวนี้ แกนึงมันน้อยเลยนี่ เพราะว่ามันบ่ใหญ่มันน่ะผมหามันได้มันเป็นใหญ่ ที่ไปดอกนั่นมันจะใส่ใหญ่ แต่ต้องกุ้งต้องหยังกุ้งได้หลาย น้ำมันบ่หลายมันบ่เต็มน้ำ
อืม
เฮ้ย นี่นี่ก็สิมีสองมีสองสิใส่หลายตัวบัดนี้
โอ้พ่อเลย เจออยู่
อะไร มวนเลยพอกับลูก อัดคลิปให้
เชียร์
นางเน็ตด้วย
โอ้ยตักเชียร์แล้ว
ไม่อยากเงินคนเลยเนาะ พูด อืม แถวนี้เขาบอกว่าปลามันกิน
ฝากให้ดีใช่ป่ะ
นะ
ฝาก
อืม อ่านไม่ได้
เขามีความหมายก็เจ้า เจ้ามีความหมายก็
เมื่อเจ้าหน้าที่แล้ว
เศร้าให้เขาหมดใจ
สิบขี้
ฮะ
หมดกาย
สิบขี้
ที่
สิบสิบขี้
ไอ้ก็ยอมตายเจ้าคือ
ปิดก่อนปิดแล้วก็เปิดใหม่
เนี่ย
กัน
ปิดแล้วก็เปิดใหม่
รองทางสองคนโล
กดปุ่มแดง
ตอ